สวัสดีค่ะ รีวิวของเล่นกันอีกแล้ววันนี้มารีวิว แกะกล่องเครื่องบิน โอ้โอ เอือ อ่ะ นี่ อันดับทับตาปริปริปดูปริปปาปริปบูบีบูบีบูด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 ู ปริปริปดูปริปริปดู โคตรเท่ มาดูตัวต่อมา เจ้าหมา ดูตัวนี้บ้าพลังมาก ดีดโคตรเจ็บอ่ะ นี่นี่ดูดูดู ไม่อยากโดนดีดมันเจ็บมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห ทำมันโอ้โหเนี่ย ตอนเนี้ยดีดเจ็บมากมาดูตัวต่อมา ปิกาจู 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 อืมเราขยะอุ้ยน่ารักอ่ะ มา คิงคองสีม่วง ไดโนเสาร์คอยาวนี่ ดูคาบ พืชมากินด้วยโอ้ยดู ดูโอ้ยดูมีรูปภาพจากตรงนี้ด้วย นี่ อย่างเท่ มา ดูตัวต่อมา ไดโนเสาร์สีฟ้า อ่ามาเปิดคู่กับตัวนี้
เอาสวิตช์ลง กดสวิตช์ลงด้านล่าง
โอ้โอ้ว้าวว้าว
หรือด้านล่างหรือว่าด้านบนวาง
โอเค คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้นะ บ๊ายบาย